คุณผู้ชมคะนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ออกมาชี้แจงกรณีคำสั่งควบคุมสื่อออนไลน์บางสำนักนะคะก็เปิดเผยมุมมองค่ะบอกว่ามีบางสำนักที่อาจจะนำเสนอข่าวในลักษณะล้ำเส้นใช้คำนี้นะคะคุณอุรชัยคุณเจษฎาคะเรื่องที่มีคำสั่งว่าให้ไปตรวจสอบลักษณะคล้ายๆกับจะมีการควบคุมสื่อออนไลน์แล้วก็สื่ออื่นๆด้วยเนี่ยนะคะก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้างอีกครั้งหนึ่งว่าคำสั่งนี้ชอบธรรมหรือไม่นะคะ
ผมว่าจะย้ำพอดีเลยนะครับว่านายกรัฐมนตรีใช้คำว่าล้ำเส้นคุณอภิสาย้ำไปก่อนนะฮะ และไอ้คำนี้เนี่ยแหละครับที่เป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์คือพอไปใช้คำว่าล้ำเส้นแล้วเนี่ยคนดูก็จะตั้งคำถามว่าล้ำเส้นที่ว่าล้ำเส้นใครนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่มุมการเมืองวันนี้อยู่กับคุณเจษฎาจี้สละและผมอุรชัยสอนแก้วนะครับคำว่าล้ำเส้นให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะฮะ
ครับ
คือฝ่ายรัฐอาจจะมองว่ามีสื่อมวลชนบางสำนักที่นำเสนอข่าวแล้วทำให้การปฏิบัติหน้าที่ของภาครัฐเป็นไปด้วยความยากลำบากหรือทำให้ความพยายามทำความเข้าใจระหว่างภาครัฐกับผู้ชุมนุมถูกบิดเบือนออกไปแต่ต้องให้ความเป็นธรรมสื่อมวลชนอย่างผมเวลาเราลงภาคสนามเนี่ย
ครับ
เราก็จะเจอสื่ออย่างเช่น
ครับ
The Reporter เมื่อวันอาทิตย์ที่อโศกผมยังเจอคุณฐปณียืนไลฟ์
ครับ
แกก็ไลฟ์ตลอดเวลานะซึ่งผมก็คิดว่าไลฟ์อะไรนักหนาไม่เห็นมีอะไรให้พูดเลยแต่แกก็พูดไม่หยุดแล้วก็ไลฟ์คือนั่นหมายความว่า
ครับ
<laughs> คือการที่ไลฟ์ตลอดเวลาแล้วไม่ตัดช่วงไหนออกไปเลยเนี่ยคือในแง่หนึ่งก็คือก็ให้คนดูดูไปเลย
ครับ ครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับไม่ต้องมีแบบไม่ต้องมีเบรกไม่ต้องมีอะไรเลยหรืออย่าง The Standard
ครับ
Voice TV อะไรพวกนี้นะฮะเขาก็มีภาค
อย่าง Voice TV เนี่ยก็คือเขาตั้งถ่ายทอดสด
สนาม ครับ
การชุมนุมตลอดเวลาหมายถึงลากยาวตั้งแต่เริ่มชุมนุม
อันนี้ไม่พูดเลยเลย
ไปจนถึงยุติการชุมนุมเลย
ครับ
อย่างน้อยหนึ่งกล้องของเขาเนี่ยมีแช่ไว้เลย
ครับคือให้ดูเต็มๆว่างั้น
ครับ
นะฮะ
ก็เป็นกรณีล่าสุดครับที่พูดถึงก็คือ Voice TV เป็นเจ้าแรกนะครับที่ถูกสั่งปิดใช้คำนี้แหละฮะไม่ต้องเลี่ยงบาลีใช้คำอื่นหรอกเพราะในทางปฏิบัติมันก็คือการปิดช่องทางออนไลน์ของ
ครับ
Voice TV ทั้งหมด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Twitter Facebook YouTube เรียกว่าทุกช่องทางที่ออนไลน์อยู่ของ Voice TV นะฮะ
แต่ตอนนี้ยังใช่ไหมฮะหรือว่า
ตอนนี้เนี่ยในทางปฏิบัติมันมีทางหลบเลี่ยงอยู่เดี๋ยวเราอธิบายกันในเนื้อในนะครับแต่ที่มาที่ไปของรอบนี้เนี่ยท่านผู้ชมก่อนหน้านี้ก็อย่างที่เราเกริ่นไปฮะมีหลายเจ้าที่ถูกคาดการณ์ว่าจะถูกภาครัฐเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
สั่งปิดต้องใช้คำกลางๆเลยฮะเพราะการสั่งปิดรอบนี้เนี่ยบางทีก็ตอบตรงๆไม่ได้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วใครกันล่ะที่เป็นคนสั่งปิด
ครับ
รัฐบาลเหรอกระทรวงดีเหรอหรือว่าจะเป็นกอรช.ที่เขาใช้อำนาจตามพรกฉุกเฉินในการสั่งปิดเนี่ยนะฮะ
คืออำนาจเนี่ยอยู่ที่ดี แต่ใน
อำนาจอยู่ที่ทุกคน
ลักษณะนี้ อยู่ที่อะไรนะ
อำนาจอยู่ที่ทุกคน
<laughs>
ทุกคนมีดาบมีแส้อยู่ในมือที่จะเฆี่ยนสื่อได้ตลอดเวลานะครับแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีการคาดการณ์กันว่าอย่างน้อยๆจะมีสื่ออยู่5เจ้าที่น่าจะถูกสั่งปิด
ครับ ตามรายชื่อในเอกสารนะครับ
นะฮะตามรายชื่อก็คือ Voice TV The Standard The Reporter ประชาไทยแล้วก็เพจของเยาวชนปลดแอกที่มีการคาดการณ์กันว่าน่าจะถูก
ครับ
คำสั่งจากภาครัฐเนี่ยสั่งปิดสื่อนะครับซึ่งในรอบนี้เนี่ยเมื่อกี้ที่ผมไกด์ไปก็อย่างที่บอกไปเอ๊ะจริงๆแล้วใครกันล่ะที่มีอำนาจโดยตรงในการปิดสื่อนี้กระทรวงดิจิทัลก็มีดาบอยู่ในมือ
ครับ
สามารถที่จะสั่งปิดได้เหมือนกันกอรช.ก็มีพรกฉุกเฉินอยู่ในมือ
ครับ
ขณะที่รัฐบาลเองก็สามารถที่จะสั่งไปที่กสทช.นะฮะใช้อำนาจในการปิดสื่อก็ได้ทุกครั้งที่ผ่านมาสมัยที่เป็นรัฐบาลคสช.ก็ใช้อำนาจของกสทช.นี่แหละไปสั่งปิดเอาดื้อๆเลยนะฮะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันแต่รอบนี้เนี่ยสังเกตนะครับมันไม่ได้ใช้คำสั่งของพรกฉุกเฉินไม่ได้อาศัยอำนาจตามพรกฉุกเฉินเพียงแต่บอกว่ามันผิดพรบคอมแล้วก็ผิดพรกฉุกเฉินเท่านั้นแต่อำนาจที่เขาขอไปเนี่ยคุณอุรชัยก็เป็นอำนาจที่กระทรวงดิจิทัลเนี่ยเขาทำเรื่องขออำนาจศาล
ครับ อืม
นะฮะขอศาลขอหมายศาลในการสั่งปิดสื่อเพราะอะไรเวลาสั่งปิดสื่อออนไลน์เนี่ยมันไม่เหมือนกับสั่งปิดทีวี
ครับ
คุณจำตอนปฏิวัติรัฐประหารตอนปี57ได้ไหมถ้าเขาจะคุมทีวีเนี่ย สมัยอดีตแทนที่จะเอาโซ่ไปคล้องไปล่ามเอาตำรวจทหารไปเฝ้าตัวส่งสัญญาณบนตึกใบหยกส่งทหารมาที่สถานีโทรทัศน์บอกบก.บอกบรรณาธิการบอกว่าห้ามจัดรายการห้ามถ่ายทอดสดจอดำนะยุคนี้มันไม่ได้ครับเพราะว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยคุณแค่จะไปบอกว่าห้ามโพสต์ห้ามเผยแพร่ห้ามไลฟ์มันห้ามกันไม่ได้
ครับ ครับ
มันจะต้องไปปิดที่ URL ก็คือเรื่องของ address ที่อยู่ของคนคนนั้น
ตัวเว็บไซต์
เราจะมีบัญชีของเราอยู่ใช่ไหมฮะที่ไปลงทะเบียนอาจจะไปลงทะเบียนในต่างประเทศลงทะเบียนในประเทศแต่เจ้าของแพลตฟอร์มเหล่านี้ก็มีอยู่หลายเจ้า
ครับ คุณเจษฎากำลังบอกว่าปิด Facebook เลยอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ดังนั้นคำสั่งที่ขอเนี่ยเช่นคุณจะไปปิด
ครับ
Facebook Twitter YouTube คุณต้องไปขอที่เจ้าของแพลตฟอร์มเหล่านี้
นี่เรื่องใหญ่เลยนะฮะ
ดังนั้นเนี่ยอยู่ดีๆกระทรวงดิจิทัลเขาบอกว่าจะอาศัยอำนาจนั้นอำนาจนี้ไปสั่งปิดเขาก็กลัวว่าเจ้าของแพลตฟอร์มเหล่านี้จะไม่ยอมรับ
ครับ อ่า
เหมือนกับคราวที่แล้วจะไปเซ็นเซอร์ Facebook เขายอมไหม
คืออย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าจะปิด The Reporter
ครับ
ก็ไปบอก Facebook ให้แบน The Reporter ไม่ใช่แต่คือจะไปยุติการเข้าถึง
ไม่ได้
Facebook เลย ผมกับคุณจะไม่มี Facebook แล้วอะไรทำนองนี้หรือเปล่า
ก็ต้องไปคุยกับเจ้าของเขาไงอยู่ดีๆคุณจะไปปิดVoice
ครับ
The Reporter The Standard บอกแค่เขาบอกหยุดทำไม่ได้
เดี๋ยวมันจะมี Voice V2 The Reporter Premium อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วมันมีแล้วจริงๆด้วย
อ๋อมีแล้วด้วย
ล่าสุดเนี่ยเขาก็เลยต้องไปขออำนาจศาลครับแล้วก็ไปคุยกับเจ้าของแพลตฟอร์ม
ครับ
ไปคุยกับ Facebook Twitter YouTube เหล่านี้แหละบอกว่าเฮ้ยบัญชีรายชื่อของ Voice TV ที่เขาใช้ในการไลฟ์ใช้ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเนี่ยหยุดนะ
ครับ
อย่าให้บัญชีรายชื่อของ Voice TV เนี่ยที่เขาใช้แพลตฟอร์มออนไลน์อยู่เนี่ยไปใช้แพลตฟอร์มเหล่านี้นี่แหละฮะก็จะเห็นรูปแบบที่แตกต่างออกไปแต่ทีเนี้ยเวลาเขาใช้แบบนี้ไม่ใช้พรกฉุกเฉินไปขออำนาจศาลมาเพื่อให้ดูชอบธรรมเนี่ยเพื่อที่จะหลบเลี่ยงหรือว่าหลีกเลี่ยงคำว่าปิดสื่อเนี่ยถามว่าในทางปฏิบัติแล้วมันหลบเลี่ยงได้จริงหรือเปล่า
อืม ครับ
เพราะเราทุกคนทุกวันนี้เนี่ยตอนนี้ที่ปิด Voice ออนไลน์ก็ใช้คำง่ายๆแหละ
ปิดสื่อ
ก็คือปิดสื่อสุดท้ายก็คือปิดการเผยแพร่และสุดท้ายถามว่ามันปิดได้จริงๆไหมมันก็ปิดไม่ได้
ครับ ครับ
แม้คุณจะเป็นของเจ้าของเขาบอกว่าปิดบัญชีผู้ใช้ที่ชื่อว่า Voice Online Facebook Twitter YouTube บอกปิดเขาก็เปิดใหม่แค่นั้นนั่นแหละ
คือมันมีช่องอย่างนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปยุติการเข้าถึงตัว address อย่างเช่น www.facebook เนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วไปปิด Voice Online ผมยกตัวอย่างนะครับ มันก็ยังมีแฟนเพจของรายการอื่นผมยกตัวอย่างไทย
ครับ
PBS รายการ ข่าวเช้าเช้าวันใหม่เขาก็มีเพจของเขาข่าวค่ำก็มีเพจนะครับที่นี่ไทย
ครับ
PBS ก็มีเพจแยกอีกต่างหาก นะครับ แฟนเพจมันก็เยอะอ่ะ
ครับ
คือปิดหนึ่งก็ยังมีที่เหลืออีกนะฮะ
เนี่ยแหละฮะปิดยังไงก็ปิดไม่หมดนะครับสำหรับ Voice TV เองที่เป็นเจ้าแรกที่ถูกสั่งปิดก็อย่างที่บอกปิดปุ๊บก็เปิดเลยนะฮะลอง
ครับ
search ดูแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะกลายเป็นโฆษณาให้ Voice Online ไปนะ
แล้วนายกว่าไงฮะนายกไปพูดว่าล้ำเส้นเนี่ย
นายกก็มีคำชี้แจงครับเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวจริงๆเนี่ยผมไปถามนักข่าวทำเนียบเขาส่งคำถามให้นายกตอบเนี่ย
ครับ
คุณหน้ากระดาษหนึ่งนี่ไม่พอแต่นายกเมื่อวานตอบคำถาม2นาทีพูดเฉพาะประเด็นที่ตัวเองอยากพูดเท่านั้นนะครับ
แต่ก็ยังยอมตอบ ครับ
ก็หลังการแถลงข่าวเมื่อวานนี้ครับก็เลยเขียนออกมาแล้วก็ไปโพสต์ใน Facebook
ครับ
เห็นไหมนายกเองก็สื่อสารผ่าน Facebook เหมือนกันนะฮะผมโค้ดข้อความบางช่วงบางตอนแล้วกันฮะท่อนแรกเนี่ยมีท่อนหนึ่งที่นายกบอกว่าผมขอพูดอีกครั้งในสิ่งที่ผมเชื่อและได้พูดมาตลอดว่าสื่อมวลชนคืออีกหนึ่งภาคส่วนที่สำคัญของสังคมไทยสื่อคือพลังสำคัญที่สร้างความเป็นธรรม
ครับ
และสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นให้กับประเทศได้บทบาทของสื่อทำหน้าที่อย่างมีสิทธิเสรีภาพและมีความเป็นกลางแต่มีแต่เหมือนกัน
แต่มีแต่ ยกเว้นหากมีบางกรณีที่เป็นการเผยแพร่ข้อมูลเท็จหรือ fake news ชัดเจนหรือนำเสนอข่าวที่ตั้งใจบิดเบือนล้ำเส้นก้าวล่วงหรือละเมิดสิทธิตามกฎหมายของผู้อื่นขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจยึดหลักตามกฎหมายและดำเนินการเฉพาะเป็นเรื่องๆไปนะครับก็คือจริงๆถูกต้องฮะตามหลักการถ้าเกิดว่าไปละเมิดสิทธิตามกฎหมายไปล้ำเส้นก้าวล่วงบิดเบือนมันก็ผิดอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับ
นี่แหละฮะก็ไฮไลท์นะครับคำว่าล้ำเส้นคำว่าก้าวล่วง
ครับ
คำว่าละเมิดสิทธิตามกฎหมายคำที่มันจะเป็นคำคลุมเครือก็น่าจะมาคำว่าล้ำเส้นก้าวล่วงนี่แหละ
ล้ำเส้นอะไร
เส้นที่ว่านั้นคือเส้นไหนเส้นอะไรพูดถึงใครอย่างไรนะครับถ้าเฉพาะตัวรัฐบาลเองถือว่าล้ำเส้นไหมอันนี้ก็ต้องไปคุยกันนะครับช่วงนี้เนี่ยผ่านวันสื่อมวลชนแห่งชาติของเราเนี่ยผ่านมาแล้ววันที่5สิงหาคมท่านผู้ชมแต่ผมจำได้ว่าถ้าย้อนกลับไปประมาณ
ครับ ครับ
4-5 ปีที่แล้วเนี่ยเคยมีผู้สื่อข่าวคนหนึ่งตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะฮะ
ครับ
เจยุเนี่ยเป็นผู้สื่อข่าวอาวุโสเมื่อก่อนอยู่ที่บางกอกโพสต์ ทำงานอยู่ประจำที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยมีครั้งหนึ่งเคยตะโกนใส่นายกรัฐมนตรีเนี่ยแหละวันที่5สิงหาคมบอกว่าเสรีภาพสื่อคือเสรีภาพประชาชน คำนี้เนี่ยเจยุไม่ได้คิดหรอกฮะมีคนคิดมาก่อนหน้านั้นละแต่เมื่อวานนี้เราก็จะเห็นปรากฏการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นตามหน้าเพจต่างๆ
คือปกติไม่มีใครไปตะโกนใส่นายกแบบนั้นนะฮะ
มันก็เป็นหน้าที่ของสื่อมวลชนฮะแน่นอนครับว่าสื่อมวลชนอาจจะมีหลายฝั่งหลายขั้วบางเจ้าก็เฉดมีเฉดมีโทนที่ชัดเจนก็ว่ากันไปไม่ว่าจะอยู่ข้างไหนอย่างไรเนี่ยแต่ข้างประชาชนเนี่ยมันคือข้างที่ทุกคนเลือกแล้วนะฮะ
ครับ
ส่วนเรื่องของมูฟเมนต์ทางการเมืองมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอทุกรัฐบาลทุกผู้ชุมนุมมันนั้นก็ว่ากันไปแต่วันนี้เองเนี่ยก็อย่างที่บอกครับถ้าสถานการณ์ในบ้านเมืองถ้ามันเหมือนกับกาน้ำร้อนที่มันเดือดอยู่แล้วไม่มีช่องให้คนระบายเลยสื่อมวลชนก็เป็นช่องหนึ่งเหมือนกันที่จะสะท้อนเสียงสะท้อนความอัดอั้นสะท้อนอุณหภูมิทางการเมืองถ้าช่องเหล่านี้มันไม่ได้ถูกระบายออกเนี่ยแน่นอนวันใดวันหนึ่งมันก็อาจจะระเบิดได้เหมือนกัน
ครับ โอเคไปอีกเรื่องหนึ่งที่ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับอยากจะชวนคุณผู้ชมพูดคุยกันต่อถึงเรื่องแรงกดดันของนายกรัฐมนตรีที่ได้รับจากสถานการณ์ทางการเมืองไม่ว่าจะทั้งในสภาและในท้องถนนณขณะนี้เพราะว่าไม่ใช่แค่ผู้ชุมนุมที่อาศัยจังหวะเวลานี้ในการส่งแรงกดดันให้นายกรัฐมนตรีลาออก
ครับ ครับ
คู่แข่งทางการเมืองอย่างเช่นพรรคร่วมฝ่ายค้านเองเขาก็ใช้โอกาสนี้ในการส่งสัญญาณกระทุ้งข้อเรียกร้องนี้ถึงนายกรัฐมนตรีเหมือนกัน
ดีนะฮะเรียกแค่คู่แข่งเนี่ยไม่เรียกเป็นศัตรูทางการเมืองนะ
คู่แข่ง <laughs> ศัตรูเลยใช่ไหมครับเพราะว่า
เป็นคู่แข่งก็พอครับ
เมื่อวันจันทร์เมื่อวานเล่ามานิดนึงคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์นะครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแถลงจุดยืนไปแล้วเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออกพิจารณาแล้วว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ
มันเกิดเพราะตัวพลเอกประยุทธ์เพียงคนเดียวนะครับจริงหรือเปล่าไม่รู้คุณผู้ชมก็ตัดสินใจนะฮะทีนี้เมื่อวานนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมทางพรรคก้าวไกลออกมาแถลงบ้างนะครับนำโดยคุณรังสิมันต์โรมคุณวิโรจน์
ครับ
ลักขณาอดิศรคุณสุทธวรรณสุบรรณ ณ อยุธยาและคุณณัชชาบุญชัยอินทร์สวัสดิ์ร่วมกันอ่านแถลงการเรียกร้องรัฐบาลนะครับแล้วก็ถึงพลเอกประยุทธ์ด้วย
ครับ
ต่อสถานการณ์การชุมนุมที่เกิดขึ้นณช่วงเวลานี้นะครับว่ามัน จะสามารถนำไปสู่ทางออกอย่างไรได้บ้างหนึ่งในนั้นคือการเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกนะครับข้อเรียกร้องมี4ข้อฮะ
ครับ ครับ ครับ4ข้อนี้ข้อแรกนะฮะก็คือเรียกร้องให้ยกเลิกพรกฉุกเฉินข้อที่2ครับให้พลเอกประยุทธ์ลาออกจากตำแหน่งข้อที่3เนี่ย ขอให้พรรคร่วมรัฐบาลถอนตัวจากการเป็นพรรคร่วมทั้งหมดนะครับข้อสุดท้ายก็คือเสนอให้มีการเปิดประชุมสมัยวิสามัญ
ครับ
เพื่อให้รัฐสภานั้นร่วมกันแก้ไขรัฐธรรมนูญเดี๋ยวลองไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนหลังจากมีการแถลงจุดยืนเมื่อวานนี้ครับ
ผมเชื่อทุกคนรู้หมดว่าทางออกของประเทศนี้คืออะไร เราพูดเรื่องทางออกของประเทศเนี่ยมาเป็นเวลานาน แต่ว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ยอม ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าทางออกมันมีและนี่คือข้อเสนอทั้งหมดนะครับที่เรายืนยันว่าถ้าทำตามนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันจะสร้างบรรยากาศ ของการพูดคุยกันได้ แล้วการบรรยากาศของการพูดคุยตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ทุกฝ่ายเนี่ยหรือการพิจารณาทางออกเนี่ยมันตั้งอยู่บนโต๊ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามยืนยันว่าไม่ลาออกลูกเดียว ผมคิดว่าบ้านเมืองมันจะไปต่อลำบาก
ทีนี้มาทบทวนกันหน่อยฮะท่านผู้ชมตอนนี้จริงๆก็มีสัญญาณจากทุกภาคส่วนแหละในการที่จะเปิดประชุมสมัยวิสามัญเนี่ยแหละฮะเดี๋ยวมาดูหน่อยว่าช่องทางในการเปิดประชุมเนี่ยมันมีกี่ช่องทางยังไงบ้าง
ครับ ปกติเรามักจะพูดว่าถ้าฝ่ายค้านจะเปิดประชุมเสียงไม่พอเสียงไม่พอคนก็เข้าใจว่าโอ้โหมันมีแค่วิธีนี้วิธีเดียวเหรอ
ครับ เปล่า
ไม่มีวิธีที่มันง่ายกว่านี้แล้วเหรอ
ครับจริงๆมันมีวิธีที่ง่ายและเร็วมากๆเดี๋ยวไปดู3ช่องทางครับมีกราฟิกให้ดูนะฮะท่านผู้ชมนี่ฮะ3ช่องทางช่องทางแรกสรุปง่ายๆมาตรา122เนี่ย
มีฮะ ครับ ครับ
ในวรรค3และวรรคที่4แปลเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายๆก็คือคณะรัฐมนตรีเนี่ยแหละที่จะเป็นคนขอเปิดประชุมสมัยวิสามัญ
ครับ อืม
ก็คือให้คณะรัฐมนตรีตราพระราชกฤษฎีกาให้มีการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญอันนี้ทางที่1ทำได้เลยง่ายที่สุด
ครับ อันนี้ นายกรัฐมนตรีบอกเห็นด้วยกับการเปิดเพราะฉะนั้นมาตรานี้ถ้านายกโอเคมันก็น่าจะโอเค
ทีแรกผมนึกว่าเขาจะใช้มาตรานี้ชี้ช่องไว้ก่อนนะฮะมาตราที่2ท่านผู้ชมมาตราที่ 123ไม่มากนะฮะมีคนผลักดันคนแรกก็คือพรรคเพื่อไทยมาตรา123ใช้เสียงสสบวกสวหรือสสเพียวๆก็ได้แต่ต้องใช้เสียงอย่างน้อย1ใน3ของสภาที่มีอยู่1ใน3ที่มีอยู่ของรัฐสภาเนี่ยอย่างน้อยก็245คน
นะครับ ครับ ที่ว่ายากเนี่ยแหละ ครับ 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 อืม
นะฮะพรรคเพื่อไทยเองเขาบอกว่าไปรวมเสียงทั้งฝ่ายค้านแล้วเสียงมันไม่พอจริงๆมี211คน
แต่ทางประชาธิปัตย์และภูมิใจไทยแม้แต่พลังประชารัฐเองเขาก็โอเคแล้ว
ครับ
นะครับ
โอเคแล้วแต่ต้องใช้เวลาในการรวมชื่อถ้าจะเปิดตามช่องนี้
ครับ เดี๋ยวไม่ทันอีก
ก็เหลือแค่10วันเองนะฮะ
ครับ
สุดท้ายครับมาตรา165มาตรา165เป็นช่องทางที่3อันนี้คนที่เสนอมาคนแรกก็คือพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาเสนอใช้มาตรานี้ฮะเพราะว่าครม.เรียกประชุมได้เลยเหมือนกันแต่เรียกประชุมในคราวนี้เนี่ยมันเหมือนประชุมเปล่าอ่ะมันลงมติอะไรไม่ได้ครม.เรียกฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลสสทุกฝ่ายมาประชุมเรียกสวมาด้วยก็ได้
ครับ ครับ มาเปิดแผลกันเฉยๆ ครับ
มาก็ถกเถียงอภิปรายถามความเห็นเท่านั้นจบฮะซึ่งแนวทางที่ว่าเดี๋ยวเมื่อวานนี้ครม.เขาก็มีการประชุมกันเขายังไม่เฉลยนะว่าจริงๆแล้วเขาใช้มาตราอะไร
อืม
แล้วก็ยังไม่ได้เคาะด้วยคือทุกคนรู้ฮะว่าตอนนี้ คณะรัฐมนตรีมีแนวโน้มว่าจะเปิดประชุม2วันคือวันที่26และวันที่27 ตุลาคมนี้วันจันทร์วันอังคารหน้านี้แหละถามว่าทำไม
ครับ
ต้องเป็นวันจันทร์วันอังคารหน้านี้มันเหลือ2วันแล้วฮะ
ครับ
คือมันเหลือ2วันแล้วก่อนที่จะเปิดประชุมสภาในสมัยสามัญ
1 พฤศจิกายน
1 พฤศจิกายนเป็นการเปิดเทอมจริงๆแล้ว
ครับ
มันเหลืออีกไม่ถึง10วันนะฮะวันนี้วันที่20ใช่ไหม
คือจริงๆมันก็
ก็ มันจะหมดเวลาแล้วครับ
ไม่นาน จริงๆมันก็ไม่นานนะครับเพียงแต่ว่าคนที่เป็นห่วงสถานการณ์การเมืองณขณะนี้ก็อยากจะให้เปิดประชุมเร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะฮะทีนี้มันมีความคืบหน้าที่ถูกยืนยันโดยคุณอนุชานาคาศัย
ครับ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะตัวแทนรัฐบาลที่เข้าร่วมหารือ4ฝ่ายนะครับบอกว่าเห็นชอบเสนอแนะให้ครม.เปิดสภาสมัยวิสามัญและเปิดอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติตามมาตรา 165 ของรัฐธรรมนูญนะครับ
เลือกทางที่3นะที่เราเล่ากันเมื่อกี้
ทางที่ 3ที่คุณว่าเป็นทางที่ แก้เกี้ยว
<laughs> ก็คือใช้165เนี่ย
<laughs> คือ ครับ
คือมันฟังความเห็นอย่างเดียวเลย
ครับ เปิดแผลน่ะ
ความเห็นที่ว่า
มาเปิดแผลกันในสภา
ว่าง่ายๆสิ่งที่เราอาจจะเห็นแค่ฝ่ายค้านมาด่ารัฐบาลน่ะ
ครับ
ไม่ได้มีการลงมติในประเด็นใดๆทั้งสิ้น
ครับ ก็เป็นความคิดเห็นหนึ่งนะฮะซึ่งไอ้วันที่
ครับ
26 27 เนี่ยอย่างที่คุณเจษฎาบอกมันเป็นไปได้มากที่สุดแล้วนะครับขณะที่โฆษกกรรมาธิการศึกษายติแก้รัฐธรรมนูญแถลงสรุปรายงานในวันที่ 22 และจะส่งในวันที่ 26 และ 27 ตุลาคมนี้นะครับเพื่อบรรจุระเบียบวาระการประชุมโดยยอมรับใน
ครับ
2 แนวทาง
ครับ
ที่สรุปได้คือแก้รัฐธรรมนูญแบบตั้งสสรเพื่อยกใหม่ทั้งฉบับได้และไม่ขัดต่อคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญปี 2555 นะครับรวมถึงการแก้มาตรา 256 ไม่แตะต้องหมวดที่ 1 และหมวดที่ 2 นะครับฟังเสียงคุณชัยวุฒินะครับ
ยังมีมาตรา 255 นะครับ ซึ่งเขียนไว้ชัดเจนว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่เป็นการเปลี่ยนแปลงระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรือการเปลี่ยนแปลงรูปแบบรัฐ จะกระทำไม่ได้ ซึ่งอันนี้ในการ พิจารณารัฐธรรมนูญทั้งหมดเนี่ยเราต้องพิจารณามาตรา 255 ประกอบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราถึงต้องเขียนในญัตติของทั้งฝ่ายค้านรัฐบาลว่าเราจะไม่มีการแก้ไขในหมวด 1 หมวด 2 ครับแต่ก็มีร่างหรือมีกระแสของ บุคคลบางกลุ่มที่อยากให้แก้ทั้งฉบับ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะขัดกับมาตรา 255 ของรัฐธรรมนูญด้วยครับ
ถ้าเกิดว่าการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญรอบนี้เป็นไปเพื่อลดอุณหภูมิทางการเมืองโดยเฉพาะบนท้องถนน
ครับ ครับ
หัวข้อในการพูดคุยในสภาก็ควรจะเป็นหัวข้อที่ทางการเมืองบนท้องถนนเขาจับตามองอยู่อย่างเช่นแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ
พลเอกประยุทธ์ลาออก
ประเด็นเหล่านี้แหละฮะก็มีการคาดการณ์กันครับว่าตอนนี้2วัน
ครับ
26 27 ตุลาคมนี้ถ้าประชุมกันเนี่ยประชุมเรื่องอะไร
ครับ
ประชุมแล้วจะได้อะไรนะฮะเราก็วิเคราะห์กันครับเรื่องหนึ่งประเด็นที่1เลยเนี่ยแน่นอนครับจะต้องคุยกันเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งมีเสียงออกมาแล้วล่ะไม่ว่าจะเป็นเสียงสะท้อนจากพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยเวลา2พรรคนี้ส่งเสียงอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นอนเพราะว่าเป็นพรรคร่วมรัฐบาลพรรคหลักในขณะเดียวกันข้อเสนอของเขาตอนนี้ก็มาสอดคล้องกับพรรคฝ่ายค้านแล้วล่ะนั่นก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเอาเถอะสภานะครับรับหลักการวาระที่1ได้แล้ว
ครับ ครับ
โดยไม่ต้องมีเงื่อนไข ส่วนกรรมาธิการที่เขาตั้งขึ้นมาศึกษา6 ยติในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเมื่อสักครู่
ครับ
ท่านผู้ชมฟังเสียงของคุณชัยวุฒิไปแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเขาส่งข้อสรุปเข้ามา
ครับ
ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญแบบไม่แตะหมวด1หมวด2แล้วก็อยากจะให้มีการตั้งสสรเข้ามาแน่นอนครับว่า 26 27 เนี้ยเรื่องนี้มันควรจะจบได้แล้วแต่ก็อย่างที่บอกไปว่ามาตราที่เขาใช้เนี่ยมัน165มันเปิดประชุมสภาเพื่อรับฟังความเห็นไม่มีการลงมติเนี่ย
ครับ
สุดท้าย มันจะลงมติได้หรือเปล่าอย่างที่เราบอกว่าเปิดมาก็ควรที่จะรับหลักการมันก็ต้องโหวตอะรับหลักการในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะฮะนี่เรื่องที่1ต้องคุยกันแน่ๆเรื่องที่2ก็คือเรื่องของการชุมนุมบนท้องถนนเนี่ยแหละ
ครับ ครับจริงๆแล้วการแก้ปัญหาการเมืองบนท้องถนนเนี่ยถ้าเกิดว่าหยิบยกเอาข้อเรียกร้องไม่ใช่3ข้อหลักนะ
ครับ
ผมกำลังพูดถึงข้อเรียกร้องที่ขึ้นมาแบบเฉพาะหน้าแบบฉุกเฉินนะครับนั่นก็คือยกเลิกพรกฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงแล้วก็เรื่องของมาตรการควบคุมสื่อซึ่งทางผู้ชุมนุมเขาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่อีกข้อหนึ่งก็คือหาพื้นที่ที่ทุกฝ่ายสามารถยอมรับกันได้ในการชุมนุมไม่ได้หมายถึงพื้นที่ชุมนุมนะฮะแต่หมายถึงพื้นที่ในข้อเรียกร้อง3ข้อหลักนายกรัฐมนตรีลาออกแก้รัฐธรรมนูญนำไปสู่การเลือกตั้งใหม่แล้วก็ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ ครับ
ผมกำลังพูดถึงข้อเรียกร้อง3ข้อนี้เป็นพื้นที่จะคุยกันอย่างไรหาพื้นที่เป็นกลาง
ครับ
ให้ทุกคนสามารถมาพูดคุยเจรจากันได้นะครับจริงๆที่คุณเจษฎาพูดเมื่อสักครู่
ครับ
วิเคราะห์ไปข้อแรกเรื่องของแก้รัฐธรรมนูญก็เป็นหนึ่งในข้อเรียกร้องหลัก1ใน 3ข้อของทางผู้ชุมนุมนี่แหละนะครับก็เลยเรื่องหนึ่งนายกลาออก
ครับ ครับวันนี้เนี่ยเราจะจบกันไม่ได้จบกันที่ข้อสรุปนะฮะแต่คงต้องกลับไปที่คำถามที่คุณจั่วหัวเมื่อสักครู่นี่แหละว่าจริงๆแล้ววัตถุประสงค์จริงๆเลยก็คือการประชุมสภาเพื่อต้องการที่จะลดอุณหภูมิทางการเมืองช่วยกันหาทางออกทางการเมืองให้กับวิกฤตทางการเมืองในตอนนี้แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยเราถามว่าเปิดประชุมสภาไปแล้วมันจะลดอุณหภูมิได้จริงๆหรือเปล่า
ครับ ครับ ครับ
ต้องรอดูนะฮะ
ติดตามกันต่อนะครับช่วงนี้ชวนคุณผู้ชมมาจับตาสถานการณ์การเมืองครับ คุณอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เปิดเผยว่าสำนวนคดีอาญากรณีเงินกู้พรรคอนาคตใหม่ส่งมาถึงคณะกรรมการกกต.แล้วนะครับอยู่ระหว่างการพิจารณาซึ่งคาดการว่าจะลงมติในเร็วๆนี้ หรืออาจลงมติในสัปดาห์หน้าทั้งนี้ถ้ากกต.มีมติเห็นว่ามีความผิดก็จะเริ่มกระบวนการทางคดีอาญาโดยส่งเจ้าหน้าที่กกต.ไปแจ้งความร้องทุกข์ต่อตำรวจ
แกนนำพรรคเพื่อไทยยื่นคำฟ้องต่อศาลแพ่งรัชดาขอให้เพิกถอนประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินพร้อมกับขอให้ศาลเปิดไต่สวนฉุกเฉินเพื่อคุ้มครองการชุมนุมของเยาวชน
อีกไม่กี่วันก็ได้รับทราบกันแล้วนะครับว่าการประชุมสภาสมัยวิสามัญจะนำไปสู่การแก้ปัญหาได้จริงหรือเปล่าหรือเป็นแค่พื้นที่ให้สองฝ่ายมาเปิดแผลซึ่งกันและกันนะครับ
ครับ
เมื่อวานนี้ต้องถามทั้งสองท่านว่าโดนแกงไหมคะ
เต็
<laughs> จะเหลือเลย
มๆนะฮะ เต็มเต็ม
กำลังจะชวนคุยว่าจริงๆการสื่อสารของทางผู้จัดการชุมนุมอะค่ะที่เหมือนกับว่าสับขาหลอกคือตัวมวลชนเองก็บอกว่างงเหมือนกัน
ครับ
อืม
ตกลงว่าจะแกล้งใครกันแน่ก็เลยมีเสียง
คือผมเข้าไปตามเขาในเทเลแกรม
ค่ะ
ผมว่าผมก็โดนแกงพร้อมกับหลายๆคนเหมือนกัน
แทรกซึมเหรอ
แทรกซึมแม่ก็ไปแบบเปิดเผยเหมือนกันนะนะอ่านอย่างเดียว
แต่ที่น่าห่วงที่สุดไม่ใช่พวกเราแล้วฮะอาจจะเลิก
ครับ
ค่ะ
ค่ำหน่อยแต่แม่ค้าข้าวโพดที่เตรียมข้าวโพดไป100ฝักเมื่อวาน
ถูก
อ๋อใช่ใช่
เนี่ย
<laughs>
ใช่
คือมีเจ้าหนึ่งบอกว่าไปที่อโศก
ค่ะ
ครับ
คือวันต่อมาเนี่ยไปรอที่อโศกซ้ำคิดว่าจะไปซ้ำเหลือบานเลยค่ะเพราะว่า
ครับ อืม
อืม
เขาเปลี่ยนที่
คือผมว่ากลยุทธ์หนึ่งคือเขาไม่ไปซ้ำแล้วฮะช่วงนี้
ครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ